สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการ SME ไทยเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC Ready ในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการวางแผนธุรกิจเพื่อเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการ SME ของไทยให้มีความรู้ความเข้าใจและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกและพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการรวมทั้งชี้แนะโอกาสทางธุรกิจร่วมสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางธุรกิจทั้งในและนอกประเทศกับผู้ประกอบการ SME ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของการเสริมสร้างศักยภาพ SME ประกอบด้วยการให้ข้อมูลองค์ความรู้และข้อเท็จจริงที่ใช้ดำเนินธุรกิจ SME ทั้งการดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการ SME ไทยเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้จัดขึ้นทั่วประเทศและประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างน้อย1ประเทศ ซึ่งผลผลิตและผลลัพธ์รวมถึงกลุ่มเป้าหมายของผู้ประกอบการจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอโดยมีผู้ประกอบการเข้าร่วมสัมมนาไม่น้อยกว่า500ราย และยกระดับผู้ประกอบการไม่น้อยกว่า40รายมีการจับคู่ธุรกิจไม่น้อยกว่า50คู่ มีการร่วมลงทุนในประเทศไม่น้อยกว่า4รายคิดเป็นมูลค่ากว่า20ล้านบาท ซึ่งการดำเนินงานในครั้งนี้ทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SME เพื่อเตรียมความพร้อมทั่วประเทศแบ่งออกเป็น4ภูมิภาคได้แก่ วันที่ 4-7 มีนาคม 2556 ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 11-14 มีนาคม 2556 ที่จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 18-21 มีนาคม 2556 ที่จังหวัดอุดรธานี และวันที่ 25 ถึง 29 มีนาคม 2556 ที่กรุงเทพมหานคร การดำเนินงานในครั้งนี้ทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการไทยให้มีความเข้มแข็งได้รับความรู้เกี่ยวกับความพร้อมของอุตสาหกรรมสิ่งทอในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีการลงทุนสามารถยกระดับและเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันร่วมสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการให้มีความเข้มแข็งและพัฒนาธุรกิจ SME ไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป